สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาเก็บผักสะระแหน่ไปใส่ซุบหน่อไม้ดม ซุบหน่อไม้ส้มพี่น้อง เก็บสะระแหน่กันครับ นี่ครับ อยู่เกาหลีก็มีสะระแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ผมปลูกไว้ครับ อันนี้ปลูกตั้งปีที่แล้วเด้อครับนี่ ช่วงหิมะลงมันตายเบิด มันบ่แม่นตายดอก ใบมันถืกหิมะมันเหี่ยวลงเบิด พอฮากมันเริ่มอากาศอุ่น ฮากมันก็เริ่มโป่งยอดขึ้นมาพี่น้อง งามขนาดนี้ครับ สะระแหน่นะครับนี่ มันอาจจะบ่คือของบ้านเรา ใบมันเป็นขนๆจักหน่อย แต่ว่าก็รสชาติคล้ายๆกัน กลิ่นหอมคล้ายๆสะระแหน่บ้านเรานี่แหละ นี่ครับ <coughs> เก็บผักกาด ผักกาดหิน ผักกาดเกาหลี นี่พี่น้องกำลังเกิดเลย ต้นน้อยมัน ผักกาดหินคือบ้านเราแหละพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่ได้ปลูก มันสิเกิดอยู่ทั่วไปเลย ในประเทศเกาหลีนี่ อยากกินผักอันนี้บ่ยากเลยครับ มีอยู่ซุหม่อง นำข้างเสาไฟก็มี นี่ อันนี้บ่ได้ปลูกเลยพี่น้อง มันเกิดเอง ผักกาด นี่ สวยงาม บ่ต้องซื้อครับผักอันนี้ หลาย มีอยู่ทั่วไปเลย <coughs> ว่าแต่แม่นหน้าอากาศร้อนๆ มันสิเกิดเลยอันนี้ <coughs> เก็บยอดไปกินครับ ถ้าบ่เก็บไปกินมันก็สิออกดอกออกหมากโลนอีกแล้ว เก็บยอดไปกิน เสียงนกกระจิบพี่น้อง นกกระจิบคือบ้านเรานี่ล่ะ จิบจิบนี่แหละ นกจิบก็คือฮ้องคือบ้านเราอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่านกเขาฮ้องบ่คือกัน นี่ ผักเรา นี่ครับ แปลงผักผมปลูกไว้ ปลูกใส่กล่องโฟมจั่งซี้พี่น้อง นี่ อันนี้ก็มีหลายแนว ผักกะแยงก็มีทันได้เกิด อันนี้เป็นกะเพรา กำลังหว่านไว้ มีผักชีกับผักชีหอมกับผักชีลาว ผักบุ้ง อันนี้ก็เป็นเพาะเบี้ยไว้ อันนี้มันฝรั่งครับ นี่มันฝรั่ง นี่ก็บักถั่ว ถั่วกำลังสิเกิดแล้ว ได้สองใบ ถั่วพุ่ม อันนี้ก็เป็น <laughs> หนามผักชีทันได้เกิดอยู่ ผักชีผักบุ้ง นี่พี่น้อง อันนี้ก็มื้อวานก็มาปลูกอันนั้นใส่ ปลูกไอ้แตงไทย ปลูกบักถั่วพุ่ม แล้วก็บักบวบ นี่พี่น้อง ผักเรา นี่ผักธรรมชาติไม่ต้องซื้อครับ หน้านี้เราบ่ต้องซื้อผักกินเด้อพี่น้อง ไป เข้าไปเฮ็ดกับข้าวกัน